สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับวัยรุ่นพระใหม่ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้จะพาพี่น้องเพื่อนๆที่รักทุกท่านมารับชม วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นไตรมาสหกสามนะครับ นี่ รุ่นเจริญพรเก้าเก้านะครับ จมูกลอยๆเลยนะครับ เป็นไตรมาสหกสามรุ่นเจริญรวยเจริญพรเก้าเก้า เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าออกที่วัดซึกนะฮะ โอ้โห รายการสวยๆแบบนี้อยากจะเก็บกันบ้างไหมครับ พี่น้องครับ ที่รักจ๋า มาเดี๋ยวแกะให้ดู แกะให้รับชมภายในนะครับ จมูกลอยๆเลยนะพี่นะ กล่องเดิมมีให้นะครับ รับประกันแท้ทุกรายการนะฮะ โอ้โห รายการนี้ออกวัดซึกนะครับ รายการนี้ออกวัดซึกนะ หนึ่งหก หกห้านะครับ หนึ่งหกหกห้า เป็นเนื้ออัลปาก้าจมูกลอยๆเลยนะครับ ดูนะครับ มีตำหนิตรงแก้มของหลวงพ่อนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาบอกเลย นิดเดียว รายการสวยๆแบบนี้อยากจะเก็บกันบ้างไหมครับ ดูไก่นะครับ ดูไก่ชัดเจนนะครับ ดูตาไก่นะครับ ดูเล็บไก่นะครับ หางแหลม ข้างบนเป็นโลโก้วัดวัดซึกนะครับ ดูนะครับ สวยงามพระรามแปดจะพิจาสวยงาม สวยงาม อยากจะเก็บกันบ้างไหมครับ เนื้ออัลปาก้านะพี่นะ เนื้ออัลปาก้านะครับ ปีหกสามนะครับ อือหือ ไม่อยากจะเอ่ยด้านซ้ายของหลวงพ่อเป็นตอกวอซอคือวัดซึกนะครับ แล้วก็ หนึ่งหกหกห้านะครับ ดูความตึงของผิวนะครับ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ สวยนะครับ ถ่ายตอนตอนกลางคืนนะ เพิ่งเลิกงานมานะครับ เพิ่งเลิกงานประจำมานะครับ รายการนี้บอกเลยว่าสวยจัดประหลัดไม่ต้องบอก เอาแค่ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็พอ สวยจัดจริงๆนะครับ ดูไก่นะครับ อือหืออยากจะเก็บรายการนี้ทักผมมาได้เลยนะครับ เป็นรายการ ของวัดซึกนะครับ นี่คือรายการของวัดซึกนะครับ เป็นไตรมาสหกสามนะครับ ปีหกสามนะพี่นะ ไตรมาสหกสามรวยเจริญพรเก้าเก้านะฮะโอ้โหสวยไหมพี่ สวยไหม อยากจะเก็บกันบ้างไหม ผมว่า ยังไงก็ต้องเก็บแหละ สนใจทักผมเข้ามานะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ ที่ช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะฮะ ก็ฝากติดตามช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะครับ ก็ทยอยลงคลิปนะครับ เป็นพระใหม่รายการที่สวยน่าเก็บนะครับ ก็ทยอยลงคลิปก็สำหรับวันนี้ จบอยู่ที่ไตรมาสหกสามนะครับ รุ่นรวยเจริญพรเก้าเก้านะครับ ปี หกสามนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกบารมีปาสาทิโก สำหรับสายศรัทธาปาสาทิโก สายหลวงพ่อรวยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบารมีหลวงพ่อนะครับ คุ้มครองร่ำรวยเงินทองนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยทุกทุกท่านทุกๆคนสำหรับวันนี้จบไปที่ไตรมาสหกสามรวยเจริญพรเก้าเก้า เหนืออันปาก้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ